มาดูกันว่า DC Couple คืออะไร และทำไมคุณถึงควรให้ความสนใจ ปกติแผงโซลาร์เซลล์ของคุณจะผลิตไฟกระแสตรงหรือ DC แต่ในขณะที่บ้านของคุณต้องการใช้ไฟกระแสสลับหรือ AC ดังนั้นเมื่อคุณจะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในบ้านของคุณ จึงจำเป็นต้องแปลงไฟจาก DC เป็น AC แม้ว่าอุปกรณ์ส่วนใหญ่ในบ้านของคุณจะทำงานโดยใช้ไฟ AC แต่อุปกรณ์บางอย่างเช่นแบตเตอรี่ และอุปกรณ์ชาร์จรถยนต์ EV ก็สามารถทำงานโดยใช้ไฟ DC ในระบบโซลาร์ที่เป็นแบบ AC Couple พลังงานจะถูกแปลงจาก DC เป็น AC ตั้งแต่บนหลังคา และถูกแปลงกลับเป็น DC อีกครั้ง เพื่อจัดเก็บในแบตเตอรี่ และสุดท้ายถูกแปลงเป็น AC อีกครั้ง เพื่อนำพลังงานมาใช้งานในบ้านทำให้เราสูญเสียพลังงานทุกครั้งที่มีการแปลงกระแสไฟ แต่ยังมีทางหลีกเลี่ยงการแปลงพลังงานไปมาแบบนี้ และเราขอแนะนำระบบ DC Couple ระบบที่ถูกออกแบบให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งต้องการการแปลงไฟเพียงครั้งเดียวจาก DC เป็น AC เปรียบเสมือนทางด่วนที่นำพลังงานจากแผงโซลาร์ของคุณ ตรงไปยังแบตเตอรี่ โดยไม่สูญเสียพลังงานระหว่างทาง และนั่นคือเหตุผลที่คุณควรให้ความสนใจ DC Couple ทำให้ได้พลังงานไฟฟ้าเพื่อใช้ในบ้านของคุณมากขึ้น ผลิตไฟมากขึ้น จัดเก็บไฟมากขึ้น ใช้ไฟได้มากขึ้น ด้วยระบบโซลาร์เซลล์ DC Couple